โห กราบสวัสดีครับผมเพจ SCC Big Bike จำหน่าย Big Bike มือสองนะครับผมวันนี้ผมเอาตัว CBR มาเปิดโปรโมชั่นย้ำว่าเปิดโปรโมชั่นนะครับผมนะตอนนี้ก็ดูรอบคันก่อนนะครับคันนี้ CBR 650R เป็นรถโมเดลนะครับผมปี 2019 ปัจจุบันล่าสุดตอนนี้รถนะครับผมเป็นเจ้าของมือเดียวเดี๋ยวผมเลือกเอกสารให้ดูเลยนะในคลิปนี้ตัวรถนะครับผมตอนนี้ผมเปิดราคาผมปรับลงเลยนะเหลือ 269,000 บาทยังไม่พอนะครับตัวนี้ซื้อผ่านไลฟ์สดจองผ่านไลฟ์สดนะดูคลิปผมมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนทั้งหมด3งวดนะปกติวางดาวอยู่ที่ 35,000 นะครับผมผ่อนอยู่งวดละ 5,600 บาท 5 ปีนะแต่ว่า1งวดแรก2งวดแรก3งวดแรกผมให้ส่วนลดไปเลยนะเหลือแค่งวดละ 4,600 บาท 3 งวดแรกหรือจะเอาเงินตรงนี้นะผมไปเป็น gift voucher ก็ได้เอาไปเป็นส่วนลดก็ได้นะหรือว่าเอาไปช่วยดาวก็ได้เช่นวางเงินดาวไว้ 35,000 อยากได้ gift voucher ผมบวกให้ได้อีก 3,000 นะเป็น 38,000 เลยนะครับผมโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้นะลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นอะไรบอกมา หลักๆหรือว่าจะเอา ส่วนลดที่ผมให้ 3,000 นะไปเป็นของแต่งก็ได้นะผมแต่ตัวนี้ได้ท่อแต่ง Daivo มาแล้วนะครับผมนะมาดูมุมท่อบ้างนะครับผมรีวิวตรงปลายท่อหน่อยวันนี้ก็มาแบบไวๆเปิดโปรโมชั่นนะสำหรับตัวปลายท่อนะครับจะเป็นตัวท่อ Daivo นะงานไทเทแท้เลยตัวปากนี่จะเป็นคาร์บอนปลายเป็น CNC นะประมาณนี้ใบละ 15,000 นะผมไปเช็คราคาที่ร้านได้ก็ ต้องเรียกว่าไงนะผมคนที่จะออกนะหลักๆนะผมเป็นพนักงานประจำทำโรงงานทำบริษัทนะหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มีร้านนะผมอาหารตามสั่งเขียงหมูขายผักสดก็ได้นะผมนะออกได้ทุกอาชีพนะผมแต่ถ้าเป็นพนักงานโรงงานก็จะออกง่ายหน่อยนะใช้เงินดาวไม่เยอะประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวเปิดให้ดูใต้เบาะ นะรถนะผมเป็นปี 19 เจ้าของมือเดียวจริงคันนี้ไมล์วิ่งมาหมื่นถ้วนอ่ะนะไมล์วิ่งมาหมื่นถ้วน สลักอยู่ไหนวะเนี่ย นะครับผมมาดูใต้เบาะ ตัวนี้นะผมเอกสารผมเก็บออกแล้วนะไอ้พวกภาษีพรบตรงใต้เบาะแล้วผม พวกเครื่องมือกล่องเนี่ยอยู่ครบไม่มีอะไรนะเบาะจะเป็นเบาะ2ตอนนะครับรถไม่ได้ล้างปกตินะเดี๋ยวล้างให้ก่อนไปออกไม่ยุ่งยากไม่มีอะไรนะครับตรงเบาะหลังถอดได้ต่ออันนี้สำหรับใครที่จะเปลี่ยนแบตก็ขันออกแค่นั้นแหละนะแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนผมถอดให้ดูซื่อๆพี่น้องประมาณนี้ ใส่เรียบร้อยแล้วนะผมลงล็อก ให้ดูเลยนะรถไม่มีอะไรนะผมมาดูหน้าปัดบ้างนะเลขไมล์จริงวิ่งจริงนะผมบอกเลยว่าได้เลขไมล์น้อยก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าได้เลขรถที่เขาเรียกว่าเลขไมล์น้อยด้วย การ service ดูแลดีด้วยนะผมก็คือว่า service ทุกรอบระยะนะ 6,000 โลถ่ายน้ำมันเครื่องทีเข้าศูนย์ service ทีหรือ 4,000 โลอยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็คือเอาง่ายๆว่าดูแลรถดีนั่นแหละถือว่าเป็นบุญคุณแล้วนะคันนี้นะผมหน้าปัดก็เลขไมล์แท้เลย 10,000 กับอีก619 กิโลของแต่งนะผมบอกไปแล้วว่าได้อะไรบ้างก็ประมาณนี้แล้วกันหน้าปัดจะเป็นฟูมของใหม่หมดเลยนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมขายตรงเลย ใครที่สนใจก็ทักเฟซ add ไลน์เข้ามาซื้อสดลดให้ได้อีกนะคันนี้เป็นรถบุคคลแท้นะผมเจ้าของแท้เลยเช็คได้นะผมย้ำแล้วย้ำหนาส่วนของแต่งก็จะมีได้ปลายท่อได้ท้ายสั้นนะครับท้ายสั้นเนี่ยพับแม่เหล็กก็แล้วก็ไฟเลี้ยวตาแมวท้ายสั้น น่าจะของ Seven Speed นะครับผมนะแม่เหล็กมันจะหนาๆหน่อย ท้ายสั้นของ Seven Speed ใส่กรอบป้ายทะเบียนให้ด้วยนะครับผม อันนี้ผมรับรองว่าป้ายไม่บิดแน่นอนแม่เหล็กแข็งแรงนะจะเก็บก็พับเก็บแค่นั้นแหละโอเคครับผมเดี๋ยวก่อนท้ายคลิปเปิดเสียงหน่อย ตาตรงไหนวะ เบอร์ โอเคครับผม สวัสดีครับ